ครับนั่นน่ะ มือนี้ก็ มาตีปลาคอยคือเก่าครับ มื้อนี้เขามาอีกบ่อหนึงครับเจ้าของเก่ากับคลิปที่แล้วครับผม มื้อนี้มาบ่อน้อยครับบ่อนี้มีเนื้อที่ประมาณ 4-5 ไร่นี่ครับน้อยกว่าบ่อใหญ่นะครับ มื้อนี้ลองมาเบิ่งเคยเข้ามาอยู่ครับโดนแล้วบ่ได้เข้ามาตั้งแต่โควิดมาครับ ก็5-6 เดือนแล้วก็พอเห็นโตขึ้นอยู่ครับนั่นน่ะ ครับมื้อนี้มาเบิ่งครับนาน่าว่ามื้อนี้สิมีโตให้นาน่าได้เบิ่งบ่ครับ ครับ เริ่มตกกันเลยครับนาน่า เบิ่งใกล้ๆนาน่า ปลาขึ้นดีอยู่ครับ แล้วมันสิกัดบ่ บ่มื้อนี้ลองเบิ่งครับนาน่า ลมก็แห้งแดดก็ร้อนครับนั่นน่ะ ตีเงี้ยเขียดคือเก่าครับ แดดร้อนครับนั่นน่ะ ทั้งแดดทั้งลมครับมาอยู่หัวลมพอดี ตีเขียดต้านลมนะน่ะมื้อนี้ ตีเขียดต้านลมมื้อนี้ กัดแล้วครับนั่นนะกัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้วครับ ส่งสายครับส่งสาย ลากสายไปแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว หยุดแล้วครับกัดแล้วครับนะนะ ขึ้นเยอะเหลือเกินนะนะขึ้นหลายตัวเหมือนกัน ตีป้ออยู่นานเหมือนกันครับ กัดแล้วกัดแล้ว อยู่ครับนะนะอยู่ อยู่ครับอยู่ อยู่ ใส่ครับ มุดครับ กัดจนได้ครับนะ อ้วนตับเลยครับน่าจะโลได้ครับนะ โลได้เลยรุ่นนี้ โลกว่าแน่ อ้วนใหญ่ครับ ตัวแรกครับ หมายดีไหม วันนี้เลิกดีแล้วครับเลิกดีแล้ว เดี๋ยวขอ เก็บปลานิดนึงครับ ตีต่อครับนั่นนะ ปลาแล้ว กัดอีกแล้วครับนะ กัดอีกแล้วเม็ดขึ้นเลยครับ หลุดครับนะโอ้โห โอ้ย มันยังไม่กลืนครับหลุดครับนะ ส่งสายไปยังสวยกัดฟองฟอดเลยครับหลุดครับโอ้เสียดาย ทำไมครับนะทำไมนะเอาใหม่เอาใหม่ครับโอ้ เสียดายครับตัวที่สองหลุดไปครับ ส่งสายนานแล้วแต่มันไม่กลืนครับ วัด นิ่งเลยครับ เสียดายเสียดายเอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้เม็ดขึ้นเยอะมากเลยน่าจะตัวสวยครับเมื่อกี้ คงจะตัวสวยครับเม็ดขึ้นเต็มเลย เมื่อกี้ส่งสายไปไม่เท่าไหร่ครับ วัดไวเกินใจร้อนไปหน่อยครับเมื่อกี้ เลยพลาดอดได้ตัวให้นานาได้ชมเลยครับ ส่งสายไวเกินยังไม่เท่าไหร่วัดไวเกินใจร้อนไปหน่อยครับ กัดแล้วครับนะ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับ น่าจะกัดใกล้ๆนี่ครับ เม็ดขึ้นใกล้ๆนี่ครับนะ ไปแล้วครับ ส่งสายให้เลยครับ ส่งสายให้ไปเลยนะส่งสายไปเลย ทีนี้ใจเย็นแล้วครับไม่ประมาทแล้ว เสียดายครับหลุดไป นี่ครับ ครับผม ครับตัวนี้ ได้ตัวครับ น่าจะอยู่ 6-7 ขีดครับนะ ถือว่า สวยอยู่ครับมีไซส์ โอเคครับแต้มที่2มาแล้วครับ เสียดายตัวเมื่อกี้หลุดครับ มา กัดแล้วครับกัดแล้วครับ ลากสายอยู่ครับแต่ว่า ไม่มีเม็ดครับไม่รู้ว่าปลาอะไร มันตึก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 แล้วลากเลยครับ กลัวเป็นปลาหมอสีครับกัดอย่างเงี้ย เม็ดไม่มี นะ แล้วมันกัดติ๊ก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  น่าจะเป็นปลาหมอสีนะ เช็คดูนั่น บอกแล้วไหลมาเลยครับใช่เลยปลาหมอสีนึกว่าไอช่อน กัดไม่มีเม็ดครับแต่ติ๊ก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 เล่นทีๆอย่างนี้ชัวร์เลย ถ้าช่อนนะมันจะตึกทีเดียวครับนั่นนะ โอ้โห ใช่เลยครับตัวขาดไปครึ่งหนึ่งหมอสี เล่นเขียดไปซะแล้ว วิธีตีปลาของผม อาจสิบ่ตียาวคือหมู่ครับแต่ว่าผม ตีปันหยุดปันหยุดนี่คือเพื่อให้ เขียดมันเฮ็ด action หยุดหยุดเพราะว่าปลาบ่อมันสิบ่ ค่อยวิ่งหาเหยื่อครับมันบ่คือปลาธรรมชาติ ถ้าเป็นปลาบ่อนี่มันอยู่เฉยๆมันก็มีเหยื่อมาเข้าปาก มันมีกุ้งมีหยังหลายครับ แต่ถ้าเป็นปลาธรรมชาติมันต้องล่าเหยื่อแต่นี่ปลาบ่อครับมันต้องลากสร้าง action ลากติดพื้นมาเรื่อยๆครับ เหยื่อผ่านหน้ามันมือใดมันก็กัดครับนี่ต้องตีลากเรื่อยๆครับนั่นน่ะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันครับนั่นน่ะ แต่ของผมจะปั่นหยุดปั่นหยุดเพื่อสร้าง action ให้ปลาลากค่อยขยับมาให้มันทันเหยื่อครับ ตีปลาบอก็บ่มีอย่างไรครับนี่ก็ปั่นตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเจอมันก็กัดบ่เจอก็บ่กัดมันก็เป็นบางมือกันนะ มาบางเทื่อก็บ่กัดครับผมมาหน้าบันไดบอนอยู่บันไดตีบันไดก็บ่กัดครับ นี่เขาก็ลุ้นไปซ้ำเบิดเวลาครับตีไปเรื่อยๆมือหมานก็ได้หลายโตแน่ มือบ่หมานก็บ่ได้ซะเลยครับ กัดใกล้ๆนี่ครับนะ เม็ดขึ้นไม่เยอะน่าจะตัวไม่ใหญ่ กัดไม่เกี่ยว ครับผม ไหลแล้วครับ ส่งสายไปแล้วครับตอนนี้ เห็นมันขึ้นนะตีป้อกัดจนได้ครับนะ วิ่งแล้วครับออกเรื่อยๆครับ ส่งสายให้เลยครับพอมันกัด ถ้าเป็นปลาช่อนกัดเป็นเม็ดอย่างเงี้ยปลาช่อนครับผม ตัวเล็กตัวน้อยอยู่ที่ว่ามันจะนั่นหรือเปล่า ครับน่าจะกลืนแล้วล่ะครับ หยุดแล้ว เดี๋ยววัดแล้วนะ นี่ครับ อยู่ครับนะ อู้ไม่เล็กนะครับมีไซส์ครับโดดเลยครับนะเห็นไหมครับ กระโดดเลย <laughs> ตัวนี้โอ้โห ดู เดี๋ยว สวิง ตัวนี้ มีไซส์ครับมีไซส์โอ้โหเข้าหญ้าเลย ตายแล้ว มุดอย่างเดียวเลยครับตัวนี้ เข้าหญ้าครับติด หญ้าเยอะครับ อุ้ย นั่นนะ ตัวนี้ไม่เล็กนะครับ โลกว่าเกือบ2 โลเลยครับกัดโอ้โหมันกระโดดด้วยว่าตัวเล็กครับผม บิ๊กเลยนะ แต้มที่3มาแล้วครับตัวที่4หลุดนะครับ บันเทิงครับบันเทิง ครับผม3 แต้มแล้วครับหมายเดียว นั่งอยู่ที่เดียวเลยครับ3 แต้มแล้ว ยังมีตัวขึ้นครับตีนะมีตัวขึ้นอย่างนี้เราต้องป้อไม่ต้องไปไหนเลยครับ เดี๋ยวมันก็กัดครับ ตีไปตีมามันรำคาญเดี๋ยวมันก็กัดครับมันขึ้นที่เดียวเลย เนี่ยเมื่อวานนี้ผมเดินมาครับตกอยู่บ่อนู้นเมื่อวาน ผมเดินมาเห็นตอนเย็นมันขึ้นเหลือเกินครับตรงนี้ เดินมาแล้วเลาะบ่อมาไม่เห็นขึ้นเขามาขึ้นอยู่ที่เดียวเนี่ย เลยมานั่งตีอยู่นี่เลยวันนี้ เมื่อคืน นอนไม่หลับเลยครับนะ หลับตาลงโอ้โหเห็นปลาขึ้นฮุบอย่างเดียวขึ้นกุบกุบอยู่นั้นเลยนะ มายืนดูตอนเย็นเมื่อวานนี้5 โมงแล้วมันมืดมันตีไม่กัด ก็เลย พรุ่งนี้เดี๋ยวมาแก้มือ <laughs> มาโอ้โหแน่นอนเลยนะได้3 แต้มแล้วได้3 แต้มตีไปเรื่อยๆครับ เนี่ยมันยังมีตัวขึ้นอยู่ก็ป้อไปเลยนะ ยังมีตัวขึ้นอยู่ครับ ตีฝั่งนี้บ้างตีกลางบ้างตีขอบบ้างครับขึ้นเยอะเลยนะ เหมือนปลาทั้งบ่อมารวมอยู่ที่เดียวเลยนะ นั่งมุมเดียวเลยครับ ตีไปด้วยกัดไม่กัดก็ถึงเวลาก็กลับบ้านครับนะ มีเวลาถึง5 โมงเย็นวันนี้ แห้งตัวเมื่อกี้กระโดดเงียบเลยครับ ขึ้นห่างๆเลยตัวเมื่อกี้กระโดด หยับขึ้นมาหน่อยไหลลงเรื่อยเลยนะ เห็นนะครับ ครับนะ แบตเราเริ่มอ่อนแล้วครับ เดี๋ยว ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับนี่ก็จะ เดี๋ยวไว้ตอนจบเดี๋ยวจะให้ดูปลานะครับนะ เดี๋ยวตีไปเรื่อยๆครับแบตใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องปิดเครื่องแล้วครับ แบตอ่อนมากเดี๋ยวไม่ได้ คลิปจบเดี๋ยวไม่ได้ดูว่าได้กี่ตัวได้กี่แต้มครับวันนี้แต่ตอนนี้ได้3 แต้มแล้วครับเดี๋ยว ขากลับเดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวให้ดูครับนะว่าจะได้เพิ่มหรือว่าได้เท่าเดิมนะครับเดี๋ยว ปิดโทรศัพท์ก่อนนะครับเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆถึง5 โมงเย็นเดี๋ยว สรุปให้นะดู ครับผม ไปชั่วโมงนึงครับนะกว่าจะกัดได้ ครับผมส่งสายอยู่ครับตอนนี้ ครับผม ป้อเป็นชั่วโมงเลยครับกว่าจะกัด โหขึ้นเยอะ แต่มันไม่กัดครับเพิ่งมากัดเนี่ยครับตีเป็นชั่วโมงเลยนะ ส่งสายอยู่ครับ อยู่ไหมครับนะ โอ้โหไปไกลเลย อยู่ครับนะ อยู่ครับ โอ้โห มันขึ้นป้อเป็นชั่วโมง ปลาแม่ง สุดยอดเลย งัดขึ้นเลยครับนั่นนะ แม่มันไม่ยอมมันอุ๊บอย่างเดียวมันไม่กัด นะครับ เปิดมาแต้มที่4พอดีแล้วนะ นี่ครับน่าจะ 7-8 ขีด9 ขีดได้8 ขีดอะ7-8 ขีดนะ อ้วนตึบมาจนได้ครับแต้มที่4โอ้โห4 โมงเย็นแล้วนะ ครับผมนะมื้อนี้ก็เป็น เวลาบ่าย 4 โมงแล้วครับ ก็สิได้ขอลานะ กลับก่อนนะครับตั้งแต่ได้ มาได้ตัวที่4นี่ครับปลาเงียบเลยครับ มันเข้าป่าหญ้าเข้าข้างฝั่งเบิดมันบ่ออกมาบ่อนเลยครับ รู้สึกว่ามันเขียวแล้วมันบ่ค่อยกินมันตกใจครับผม ครับผม กัดไปหาเทือครับนั่นน่ะ ได้มา4 แต้ม อีกตัวนึงนั่นทรงสายยังบ่นั่นป่ามันยังบ่กืนลงข้อวัดก่อนมันบ่ติดครับผม แต่ก็ยังมีผลงานให้นานาได้เบิ่งอยู่4 แต้มครับมื้อนี้สวยๆเลยครับนี่ครับ ตัวนี้น่าจะ2 โลครับตัวนี้ เกือบ2 โล2 ตัวตัวนี้ 7-8 ขีด2 ตัวครับได้4 แต้มอยู่มื้อนี้ได้4 ตัว ถือว่า บ่แห้วครับมื้อนี้ มีตัวให้นานาได้เบิ่งครับอย่าลืมนะครับเด้อมันไผมักกะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อๆไป ให้ ได้เป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปด้วยครับเด้ออย่าลืมนะ มื้อนี้ก็ขอลานานาเพียงเท่านี้นะครับเด้อ เสร็จครับเอาไว้คลิปต่อๆไปเดี๋ยว จะมาตกปลาช่อนหรือว่าสิตกชิงหลิวปลาบอช่วงนี้ครับเพราะหมายธรรมชาติช่วงนี้มันน้ำแห้ง มันไปก็มีแต่คนว่านแหหรืออหย่างมันบ่ค่อยมีหมายปานใดครับ พวกหมายธรรมชาติมื้อนี้ก็เลยมาหาปลาบอตกให้นานาได้เบิ่งครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปเด้อครับ นี่ก็ห่างไป2 เดือนกว่าสิได้มาเฮ็ดคลิปครับผม ติดธุระครับผมนี่ก็ได้เริ่มมาให้เฮ็ดให้นานาได้เบิ่งแล้วครับ อย่าลืมติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ขอลานานาเพียงเท่านี้ครับบ่แหวครับ4 แต้มมื้อนี้บ๊ายบาย